สวัสดีครับ วันนี้จะมาใช้แต้มโทเค็นสากลนะ เปิดแพ็คนะฮะ นี่ แต่เราจะเปิดตัวที่ขายได้นะ ถ้าขายไม่ได้เราไม่เปิดนะฮะ อ่ะ เอา 97ถึง104 ก่อนนะครับ 97ถึง104 เนี่ย เราเปิดได้ 3 ครั้งนะ ไป อย่างละครั้งดีกว่าฮะ โอ้โหแพ็คสีสวยอะสีทองเลยอะไป ครั้งแรก walk หน่อย เอา walk เฮ้ยย่าอาเจนซีวีโอ้ตัวเดิมตัวเดิม แต่ขายได้นะ ตัวนี้ต้องเก็บเงินก่อนแม็กอลิสเตอร์ 28M เอ้ยโอเคโอเคโอเค ได้สัก 200M ก็ยังดีนะฮะท่านผู้ชม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> เพราะต้องการเงินเนี่ยไปเสริมแบ็กซ้ายอยู่ไป ลุย ไม่บอกว่ะ15 ล้านฮะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะไปแพ็คหมื่นไปฮะ let's go walk เฮ้ย walk ว่ะเอาว่ะเฮ้ย ได้อยู่นะเนเธอร์แลนด์เหรอ ST ด้วยใครเนี่ย ใครเนี่ยตุ้ม101แจนเซ่นเท่าไหร่28เอ้ยพอได้นะ พอได้นะ ตัวนี้ขายได้เท่าไหร่ซานติกาโซล่าวู500เหรอ แม่งเปิดอันนี้ไม่ดีกว่าเหรอวะ อ่ะแต่ไม่เป็นไร เราเปิดแพ็คหมื่นดีกว่า แพ็คหมื่นไปเลย ทีหนึ่งป้าบโอ้โห เปิดแล้วหมดเลยไปเลยฮะ แพ็ค limited คู่แข่งดิวิชั่น2 ขอ 100M ขึ้นป่ะ ตัวนี้ไป ไป let's go walk มาเลยอุ้ยพิชบีดอังกฤษ CM ไบรตันใครวะ ใครวะ เจมมิลเนอร์ เด็กเก่า หงแดงเรียภูมิดูราคากันฮะ โบ 37.8M นะ ตอนนี้เราก็ใช้แต้มโทเค็นหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราได้กี่บาท แปะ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 นักเตะของฉัน 37.8 ไปขายขายขาย28ไอตัวนี้มีคนซื้อไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีคนได้เยอะจัด ไอตัวนี้อีกแม็กอลิเตอร์ โอ้โห 500 <laughs> ตัวนี้ได้ประมาณ 50M แหละอะก็ไม่คิดเร ของฟรีนะ โอ้โห ผมจะเปิดแพ็คนั้นว่ะท่านผู้ชม แม่งขายอีก1,500ไปต้องเติมแล้วเติมอันนี้แหละเนี่ยไอ้349 บาทเนี่ยแหละ มาเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ ไปแล้ว มาเราก็จะได้แต้มอีก 2,000 นะ เพื่อเปิดแพ็คอ่ะมาแล้ว ตอนนี้ก็มี 3,000 FC Point ครับ เพื่อจะมาเปิดข้อเสนอคัดสรรคานิวัลจำกัดการซื้อแค่ 1 ครั้ง ตัวที่ได้นี่ก็จะมีเนี่ย105ถึง107เนี่ย ถ้าได้คาร์ลอสนะ 7,000M ถ้าได้คาร์ลอสน่ะถ้าได้ซิโก้ล่ะ 6,000M เป็นไง ขายแม่งเลย ถ้าได้คาร์ลอสจะใช้นะฮะดีอาร์สเนี่ย โอ้โห 5,000M เนี่ย เราดูแต่ข้างบนนะ แล้วก็เซโรเบโตฮะบราซิล 3,000M เห็นปะเครสโปเท่าไหร่1,800ก็ยังได้ดิมาเรีย 2,000 ตัวแบบล่างสุดอาคูย่า 2,000 นะเห็นไหมเดเนียลมูโนสไปไม่พูดพร่ำทำเพลงรุย2แสงแล้วกัน มันอันนี้นะ เปิดได้ทีเดียวอ่ะ1แสงมาแล้ว เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแสงยังมาอีกแสงยังมาอีกแสงยังมาไปลุย let's go วู้ วอกมาแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยโคลอมเบีย โอ้โห มูยอจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย โบคอโดบ้า เท่าไหร่โอ้โห900 กากสุดฮะ กากสุด โอ้โห ตัวอื่นแม่งยัง โอ้โห ผมจะรั่วเลย น่าจะถูกสุดบอกว่าตัวนี้เอนริกอ่ะโหยัง1,600โอ้โห คอโดบ้า เรียบร้อยสิ่งเต็ง